รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน สวัสดีครับผมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรนิว สามสิบสอง กับผมหนุ่มเจียระอิสรพงษ์เตชะแก้วนะครับเจอเจอกันแบบนี้ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา หกโมงเช้าทางช่องไทยรัฐทีวีหมายเลข สามสิบสอง นะครับรายการที่จะเล่าเรื่องราวของภาคการเกษตรได้ครบถ้วนที่สุดทั้งเนื้อหาสาระความรู้และความสนุกโดยเฉพาะในช่วงแรกครับกับช่วงรอบวันทันเหตุการณ์มีอะไรน่าสนใจบ้างไปชมพร้อมกันเลยครับ
ในการจัดประชุม ติดตามความก้าวหน้าของการดำเนินงานของปฏิรูปที่ดินจังหวัดในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีผู้เข้าร่วมประชุมทั้งสิ้นประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบคนจากตัวปฏิรูปที่ดินและก็หัวหน้ากลุ่มฝ่ายในภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมดรวมถึงผู้บริหารจากส่วนกลางทั้งรองเลขาธิการผู้อำนวยการสำนักกองศูนย์เพื่อจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้พร้อมทั้งปัญหาอุปสรรคที่เราจะต้องแก้ไขโดยเฉพาะนโยบายสำคัญของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านศาสตราจารย์ดรนฤมลภิญโญสินวัฒน์และก็ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านอิทธิศิริรัตยากรในการเร่งรัดเรื่องของการออกโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับในการปรับเปลี่ยนสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง สร้างมูลค่าให้กับที่ดินของเกษตรกรโดยแปลงให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรเป้าหมายในการออกโฉนดเพื่อการเกษตรทั้งหมดในปีนี้ประมาณ สิบจุดห้า ล้านไร่นะครับคิดเป็นจำนวนที่ดินก็ประมาณ หนึ่งล้านหกหมื่น แปลงแล้วก็พื้นที่ภาคอีสานเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีเขตสปก.ตามเป้าหมายอยู่ถึงร้อยละห้าสิบห้าของจำนวนเป้าหมายทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะต้องมาเร่งรัดการทำงานในครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อจะทำให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลในการออกโฉนดเพื่อการเกษตรให้แก่เกษตรกรนอกจากนี้ยังมีการหารือแนวทางในการปรับปรุงพัฒนาพื้นที่โดยปรับหางบประมาณหรือหาความร่วมมือกับหน่วยราชการอื่นในการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานเพื่อให้พื้นที่ที่ดินของเกษตรกรเนี่ยสามารถมีผลผลิตคุณภาพสูงสุดและมีปริมาณมากที่สุดเท่าที่จะสามารถผลิตได้สำหรับในส่วนของโฉนดต้นไม้ตอนนี้เนี่ยก็มีนโยบายชัดเจนเร่งด่วนจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในเรื่องของการให้สปก.ก็เข้าไปศึกษาแล้วก็เร่งรัดในการเตรียมที่จะต้องคิกออฟการจัดแจกโฉนดต้นไม้ให้แก่เกษตรกรซึ่งโฉนดต้นไม้ก็คือการที่เรานำต้นไม้ที่มี มูลค่าในที่ดินของเกษตรกรเนี่ยมาประเมิน เพื่อสามารถทำให้เกษตรกรเนี่ยรู้ว่าในแปลงที่ดินของตนเนี่ยมีของที่มีมูลค่า แล้วก็สามารถนำไปใช้ในแหล่งทุนในการขอกู้ยืมเงินกับธกสหรือกับกองทุนได้ในอนาคตนะครับ การลงมาตรวจเยี่ยม วิสาหกิจชุมชนศรีบูรพาถั่วลิสงอุดมพรในวันนี้นะครับ ก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับศาสตราจารย์ดรนฤมลภิญโญสินวัฒน์และท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านอิทธิศิริรัตยากรนะครับที่ให้ทางสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเนี่ยลงมาพื้นที่เพื่อเยี่ยมเยียนพี่น้องเกษตรกรที่ประกอบอาชีพอยู่ในพื้นที่สปก.ซึ่งจะต้องมาดูถึงความต้องการของพี่น้องในพื้นที่ความขาดแคลนแล้วก็เร่งในเรื่องของนโยบายการแปลงสปก.สี่ศูนย์หนึ่ง เป็นโฉนดนะครับซึ่งทางสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดหนองคายก็เข้ามาดูแลอำเภอเฝ้าไร่ซึ่งเราเป็นพื้นที่ที่มีการประกาศเขตทั้งอำเภอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีพี่น้องเกษตรกรที่มีแปลงที่ดินจำนวนมากที่ต้องการโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับนอกจากนี้ยังมาคุยกันเรื่องของโฉนดต้นไม้ที่เกี่ยวข้องกับการปลูกต้นยางพารานะครับซึ่งสามารถออกเป็นโฉนดต้นยางพาราเป็นการเพิ่มมูลค่าผลผลิตเป็นการเพิ่มมูลค่าในแปลงที่ดินของเกษตรกรให้เข้าถึงแหล่งทุนได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็วันนี้ก็ได้ลงแปลงมาดูแปลงถั่วลิสงจริงซึ่งจะทำการรับรอง จี เอ พี ให้กับเกษตรกรคือรับรองมาตรฐานทางการเกษตรให้แก่เกษตรกรไปพร้อมๆกันโดยทางสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมจะเข้ามาดูแลเรื่องนี้ทุกด้านครับก็ถ้าเรื่องของการพัฒนาตรงถั่วลิสงก็ตอนนี้เนี่ยเท่าที่ทราบตลาดไม่ได้เป็นปัญหานะครับแต่ว่ามีปัญหาเรื่องกระบวนการการผลิตซึ่งอยู่ในเรื่องของการขาดแคลนน้ำเดี๋ยวทางสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมก็จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ดูถึงการที่จะจัดหาระบบส่งน้ำหรือจัดหาวิธีการในการส่งน้ำมาให้ยังเกษตรกรในการที่จะสามารถปลูกถั่วได้อย่างสมบูรณ์แต่ในฤดูฝนซึ่งเป็นฤดูที่มีน้ำมากอยู่แล้วเนี่ยเกษตรกรก็จะปลูกข้าวเป็นหลักส่วนถั่วลิสงเนี่ยจะเป็นอาชีพเสริมหลังนาซึ่งเป็นการลดต้นทุนแล้วก็ได้ทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ของดินเป็นการทำเกษตรแบบยั่งยืนคือปลูกถั่วลิสงเพื่อให้เกิดไนโตรเจนในดินแล้วลดการเผาในแปลงเกษตรนะครับเป็นการเกษตรเชิงอนุรักษ์แล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมตามนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของ Green Economy ครับก็วิสาหกิจชุมชนต่างๆนะครับที่อยู่ในพื้นที่สปก.รวมทั้งวิสาหกิจชุมชนศรีบูรพาถั่วลิสงอุดมพรในวันนี้นะครับก็ทางสปก.ก็ตั้งใจที่จะเข้ามาดูแลพ่อแม่พี่น้องวิสาหกิจชุมชนในแปลงพื้นที่สปก.ทุกแห่งถ้าท่านมีความเดือดร้อนหรือความต้องการความช่วยเหลือก็สามารถประสานกับสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดในพื้นที่จังหวัดของท่านได้ทุกแห่งเพื่อจะได้ส่งข้อมูลมาให้สำนักงานการปฏิรูปที่ดินที่กรุงเทพในการหางบประมาณเข้าไปช่วยบริหารจัดการให้กับพ่อแม่พี่น้องครับ
เอาลูกนั้นแหละพี่นี่ อุ้ยคุณผู้ชมกำลังจะชิมองุ่นแบบอร่อยอร่อยเลยก็มาเจอผมซะละเอาอย่างนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวเราพักโฆษณากันสักแป๊บหนึ่งกลับมาเจอกันใหม่ในช่วงหน้าเบรกหน้านะครับช่วงนี้ขอชิมองุ่นก่อนดีกว่า
ศูนย์ข้าวชุมชนแห่งนี้นะคะเป็นศูนย์ที่เข้มแข็งค่ะ ซึ่งศูนย์ข้าวชุมชนนี้ยังไม่เคยได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐมาก่อนนะคะ ก็เลยมีโอกาสค่ะได้รับการสนับสนุนงบประมาณนะคะ ในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็อยากจะให้สื่อมวลชนได้มาดูว่าศูนย์ข้าวชุมชนแห่งนี้มีศักยภาพที่จะผลิตเมล็ดพันธุ์ในการที่จะให้ชุมชนใกล้เคียงเนี่ยได้มีเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดี เพิ่มรายได้ให้กับศูนย์ข้าวชุมชนนี้ในการทำเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพส่งให้กับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวชัยภูมิค่ะ
ทางกรมได้เข้ามาสนับสนุนอันดับแรกนะคะ เป็นองค์ความรู้เกี่ยวกับด้านการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว อันดับที่สองก็คือมาสนับสนุนด้านเครื่องจักรที่เกี่ยวข้องกับการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว อันดับที่สามมาสนับสนุนเรื่องการยกระดับเรื่องรายได้ ที่เราสามารถที่จะจำหน่ายข้าวในรูปแบบของเมล็ดพันธุ์ข้าว โอกาสและศักยภาพของกลุ่มนี้สามารถที่จะเป็นผู้นำทางด้านการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวได้ภายในชุมชนหรือภายในจังหวัดชัยภูมิ
ครับจากการที่ศูนย์ข้าวชุมชนของเราสู้กันมาเองนะครับมันจะมีผลผลิตที่ไม่ตอบโจทย์และคราวนี้ก็ได้รับผลตอบรับจากวัสดุอุปกรณ์จากทางกรมข้าวถ้าไม่ได้งบประมาณตัวนี้ศูนย์เช่าชุมชนของเราเองอาจจะไปไม่รอดเพราะฉะนั้นแล้วงบประมาณตัวนี้เป็นการช่วยเหลือของกลุ่มและชุมชนของเราแบบยั่งยืนและถาวร
ศูนย์ข้าวชุมชนลาดดงม่วงตั้งมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะได้รับการสนับสนุนจากกรมการข้าวนะคะอย่างเช่นการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีจากกรมมาทำเป็นเมล็ดพันธุ์เพื่อจำหน่ายแล้วก็จะเป็นแปรรูปข้าวสีทำเป็นข้าวสารขายส่วนหนึ่งแล้วก็นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ทำเป็นขนมกรมการข้าวมีการสนับสนุนหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้เครื่องมือทำการเกษตรเครื่องหยอดข้าวเครื่องคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวลงสีอย่างรถไถด้วยทำให้กลุ่มเราสามารถเดินไปได้แต่ก็ยังขาดเช่นรถเกี่ยวข้าวนะคะแล้วก็พื้นที่ที่เป็นลานตากข้าวครบวงจรนะคะ
วันนี้เราจะพาคุณมาตามติดชีวิตของพี่อภิชาติเกษตรกรคนเก่งที่ประสบความสำเร็จในการทำนาแค่สามขั้นตอน
ขั้นตอนแรกดินต้องดีน้ำต้องพอแก่การปลูกข้าวที่สำคัญก็มัดปุ๋ยเต็มตี
เพิ่มต้นทุนทำไมให้เปลืองตังค์ เปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวก็จบแล้วเพราะการใช้เมล็ดพันธุ์ดีจะช่วยลดต้นทุนแถมผลผลิตยังเพิ่มขึ้นและมีคุณภาพอีกด้วยแค่นี้จบแล้ว
แค่เปลี่ยนก็จบสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพัทลุงและศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวใกล้บ้านท่าน
สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงที่สองของรายการเราแล้วนะครับกับช่วงประตูสู่อาชีพอุ๊ยวันนี้มีอาชีพอะไรน่าสนใจบ้างไปชมพร้อมกันเลยครับ สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน
สปก.ร่วมติดตามการลงพื้นที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะในการลงพื้นที่ตรวจราชการในจังหวัดบึงกาฬและจังหวัดหนองคายนายเศรษฐเกียรติกระจ่างวงเลขาธิการสปก.และคณะได้ร่วมลงพื้นที่จังหวัดบึงกาฬเพื่อติดตามการตรวจราชการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะในโอกาสนี้สปก.โดยสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดบึงกาฬได้มอบโฉนดเพื่อการเกษตรจำนวนห้าร้อยรายเนื้อที่ประมาณ แปดพันหนึ่งร้อยห้า ไร่โดยในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬมีพื้นที่ทั้งหมด สองล้านหกแสนเก้าหมื่นหกร้อยยี่สิบห้า ไร่ซึ่งมีพื้นที่ที่ประกาศเป็นเขตปฏิรูปที่ดินจำนวน แปด อำเภอ ห้าสิบสอง ตำบลรวมประมาณ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหก ไร่หรือคิดเป็นประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดโดยมีการจัดที่ดินให้เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินจำนวน ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด รายจำนวน เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แปลงรวมเนื้อที่ประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ไร่และที่อยู่อาศัยจำนวน สองหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบสี่ รายจำนวน สองหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบหก แปลงเนื้อที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบ ไร่และสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดหนองคายได้มอบหนังสืออนุญาตเข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปก.สี่ศูนย์หนึ่ง และโฉนดเพื่อการเกษตรจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง รายในพื้นที่ สาม อำเภอได้แก่อำเภอเมืองหนองคายอำเภอพลพิสัยและอำเภอเฝ้าไร่รวม หนึ่งร้อยสามสิบแปด แปลงเนื้อที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ไร่ เจ็ดสิบเจ็ด งาน
ชื่อนางสาวณัฐดามีเงินค่ะ มีที่ดินทั้งหมด สามสิบ ไร่ค่ะ มีการจัดสรรที่ดินปลูกยางพารา ยี่สิบ ไร่ แล้วก็ทำนาอีก สิบ ไร่ค่ะ เพราะว่าสปก.เนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดในการใช้ประโยชน์ในที่ดินสปก.นะคะ แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็นโฉนดแล้วมันมีข้อดีเยอะ ทำเป็นสินเชื่อที่นำมาประกอบอาชีพ เพิ่มคุณค่าของผลผลิตของเราได้ดีกว่าสปก.ค่ะ ก็ไม่นานค่ะ เพราะว่าแม่ไปยื่นขอทำเรื่องโฉนดเมื่อปลายพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่กี่เดือนก็ถือว่าได้เร็วมาก แล้วก็นำเอกสารสิทธิสปก.เข้าไปที่สปก.ที่ดินจังหวัดบึงกาฬแล้วก็ไปทำเอกสารกับเจ้าหน้าที่ที่สปก.แล้วก็ยื่นเอกสารมีสำเนาทะเบียนบ้านมีบัตรประชาชน แล้วก็กรอกรายละเอียดให้เจ้าหน้าที่ค่ะ ถือว่าเร็วมากค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวเกษตรกรนะคะ ที่มีที่ดินเป็นสปก.นะคะ อยากให้มาเปลี่ยนเป็นโฉนด เพราะว่าเรามีผลประโยชน์เยอะ ไม่ว่าเราจะนำไปทำเป็นสินเชื่อ หรือว่าทำมาโอนให้ญาติพี่น้อง หรือว่าประกอบอาชีพอะไรก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ง่าย แล้วก็ผลผลิตของเราได้ดีกว่า มีค่ามากกว่าค่ะ
วันนี้ทางสปกเองก็มาสานต่อนโยบายที่ได้ทำเอาไว้ตั้งแต่สมัยท่านธรรมนัสแล้วท่านอิทธิที่ดูแลสปกก็เร่งรัดให้มีการแจกโฉนดเพื่อการเกษตรเพิ่มเติมในวันนี้ที่มารับไปทั้งหมดห้าร้อยแปลงด้วยกันหวังว่าจะทำได้มากที่สุดเท่าที่จะ
ก็
มีสภากำลังทำได้
ก็เพราะว่าตอนนี้เราลงไปกำกับทุกอาทิตย์ท่านท่านว่าการลงไปกำกับเอง
ค่ะ โฉนดต้นยางเรา kick off วันที่หนึ่งเมษายนซึ่งเป็นวันครบรอบสถาปนากระทรวงเกษตรครบหนึ่งร้อยสามสิบสามปีนอกจากโฉนดต้นยางแล้วก็จะมีโฉนดต้นไม้ด้วยคือนอกจากตัวเอกสารสิทธิ์ที่เขามีมูลค่าของที่ดินแล้วเนี่ยก็จะมีมูลค่าของทรัพย์บนดินสามารถที่จะนำไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันทำเรื่องต่างๆได้รวมไปถึงขอสินเชื่อจากธกสแล้วก็จะมีโฉนดต้นไม้ของสปกในลักษณะเดียวกันเช่นต้นทุเรียนแล้วก็ต้นไม้ที่มีค่าอื่นๆบนพื้นที่สปกเราก็จะออกโฉนดต้นไม้ให้ด้วยตรงนี้ก็จะ kick off วันที่หนึ่งเมษายนเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรที่เข้าข่ายคุณสมบัติมาสมัครขอโฉนดต้นไม้จากทางสปกได้
การลงพื้นที่ในจังหวัดบึงกาฬและจังหวัดหนองคายของสปก.ถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนและส่งเสริมการพัฒนาการเกษตรในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬและจังหวัดหนองคาย โดยการอบรมและมอบโฉนดเพื่อการเกษตรจะช่วยให้เกษตรกรสามารถใช้ประโยชน์จากที่ดินได้อย่างเต็มที่ และนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่สปก.อย่างยั่งยืน
กดไลค์ให้เลยละครับผมสำหรับอาชีพในวันนี้นะครับ ซึ่งทุกคนสามารถนำไปทำตามได้เลยละครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพักเบรกโฆษณา ดูองุ่นสวยๆสักแป๊บนึงก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาเจอกันในช่วงสุดท้าย อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะจ๊ะ
ต้องเรียนนะวันนี้ที่เราเข้ามาดูนะครับในพื้นที่สองสหกรณ์ช่วยดูเรื่องของสหกรณ์ที่นำโปรแกรมนะครับของกรมตรวจบัญชีมาใช้นะครับในเรื่องของโปรแกรมทำโปรแกรมที่จะมาอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเรื่องของการลงบัญชีหรือเรื่องของการที่จะให้สมาชิกนะครับได้รับรู้ตัวตนหรือการทำบัญชีในครัวเรือนหรือแม้กระทั่งตัวคณะกรรมการเองนะครับได้มีโปรแกรม Smart Monitor นะครับกับ Smart Manage นะครับในการที่จะติดตามเรื่องของการทำงานของสหกรณ์ในขณะเดียวกันเนี่ยในการลงพื้นที่นอกจากเรามาดูแล้วเนี่ยเราจะรับฟังความคิดเห็นทั้งสองสหกรณ์ด้วยว่าวันนี้นะครับโปรแกรมต่างๆที่กรมตรวจนะครับได้ออกแบบมาให้ได้นำเสนอมาให้ใช้เนี่ยยังมีความต้องการอะไรอีกบ้างให้เราปรับปรุงซึ่งก็ได้รับข้อคิดเห็นนะครับจากทั้งสองสหกรณ์เป็นอย่างดียิ่งก็ต้องถือว่าวันนี้ลงมาเนี่ยเราได้ทั้งเห็นภาพของการขับเคลื่อนได้รับทั้งเรื่องของ feedback หรือว่าข้อความเห็นกลับไปให้กรมตรวจในการที่จะพัฒนาให้แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมต่างๆของกรมตรวจเนี่ยได้สามารถตอบสนองกับพี่น้องสหกรณ์ได้เต็มที่พวกเราชาวกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เองนะครับก็นำนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรท่านอาจารย์นฤมลไปขับเคลื่อนแล้วก็คิดว่านะครับถ้าเราผลักดันตรงนี้ไปได้มากนโยบายรัฐบาลเรื่องของการที่จะแก้ปัญหาหนี้สินในครัวเรือนก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้มีการขยับลดลงได้ครับการทำบัญชีได้นำไปใช้ในสหกรณ์แล้วเนี่ยเป็นโปรแกรมที่มีมาตรฐานนะครับสามารถที่จะมีการควบคุมภายในนะครับลดเรื่องของการทุจริตในการตกแต่งบัญชีได้รวมทั้งเรื่องของการเชื่อมโยงข้อมูลกับปปงกับกรมส่งเสริมสหกรณ์ในการที่จะกำกับเรื่องการฟอกเงินในกระบวนการสหกรณ์ด้วยทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เรารับนโยบายจากรัฐบาลรับนโยบายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะครับมาผลักดันให้กระบวนการสหกรณ์ในภาคของการเงินในส่วนที่กรมตรวจรับผิดชอบเนี่ยสามารถที่จะเป็นระบบที่น่าเชื่อถือแล้วก็ให้พี่น้องสมาชิกสหกรณ์นะครับได้สามารถที่จะเป็นสมาชิกได้อย่างสบายใจนะครับและมั่นใจกับการทำงานของพวกเราด้วยครับ
วันนี้เราจะพาคุณมาตามติดชีวิตของพี่อภิชาติเกษตรกรคนเก่งที่ประสบความสำเร็จในการทำนาแค่สามขั้นตอน
ขั้นตอนแรกดินต้องดีน้ำต้องพอแก่การปลูกข้าวที่สำคัญผมมัดปุ๋ยเต็มตี
เพิ่มต้นทุนทำไมให้เปลืองตังค์ เปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวก็จบแล้วเพราะการใช้เมล็ดพันธุ์ดีจะช่วยลดต้นทุนแถมผลผลิตยังเพิ่มขึ้นและมีคุณภาพอีกด้วยแค่นี้จบแล้ว
แค่เปลี่ยนก็จบสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพัทลุงและศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวใกล้บ้านท่าน
สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน หันมาทางนี้คุณผู้ชมครับกับช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วนะครับนี่คือช่วงวิถียั่งยืนความยั่งยืนในภาคการเกษตรต้องบอกว่ามีหลากหลายอย่างมากๆเลยนะครับวันนี้ผมมีอีกหนึ่งเรื่องราวมาฝากด้วยจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยครับ
โห ที่นี่เหรอครับ ที่เขาเรียกว่าบึงบอระเพ็ด เอ้า แล้วไหนนะครับ บอระเพ็ดผมไม่เห็นมีสักต้นเลยครับ
ชลที ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยนะเราอ่ะ ใช่ไหมครับพี่ฟอง
ใช่ นี่ อืม
นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับตั้งแต่ผมฝึกงานมาเนี่ยพี่ฟองลงไม้ลงมือกับผมครั้งแรก
ก็เอาหน่อยไงเดี๋ยวก็ฝึกงานจบแล้วนี่เดี๋ยวก็ไม่มีโอกาสเจอพวกพี่แล้วเนาะ
โอ้โห นี่จะพูดซึ้งดึงดราม่าเลยเหรอครับผมเนี่ยมาหาพี่ฟองกับพี่โอมเมื่อไหร่ก็ได้ครับ
มีเวลาเหลือเฟือเหรอ
เปล่าครับผมว่างงาน <laughs> อ้าวแล้วไหนบอกว่าจะพาผมมาเที่ยวก่อนที่ผมจะฝึกงานจบไงครับ ทำไมพวกเราแต่งตัวกันแบบนี้ครับ
ทำไมอ่ะ ใส่อย่างนี้ทุกวัน
เอ้า แล้วนั่นเป็นอะไรอีกครับยืนยิ้มอะไรอยู่ตรงนั้น ตีนกาขึ้นแล้วนะครับพี่
เฮ้ยเฮ้ยชลที พูดจาอะไร ตีนกงตีนกาอะไร เสียทรงหมดเลยเพิ่งไปฉีดหน้ามาเนี่ย
โอ้โห
สงสัยเขามีความรักที่หวานชื่นที่นี่มั้ง
พี่ฟอง ไม่รู้สักเรื่องได้ไหมเนี่ย ไป พอกันเลย
โอ้ กว้างขวางขนาดนี้ผมได้ยินมาว่าบึงบรเพชรเนี่ยเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเลยใช่ไหมครับ
ใช่ รู้ไหมว่าที่เนี่ยมีพื้นที่กว่า หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน กว่าไร่เลยนะ
อย่างนี้ก็บรรจุน้ำได้เยอะสิครับ
ถูกต้องแล้วแหละเพราะว่าบึงบอระเพ็ดของเรามีการบริหารจัดการร่วมกับหลายหน่วยงานเพื่อพัฒนาและฟื้นฟูให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนและเกษตรกร
ใช่จ้ะ และที่นี่นะยังมีการบริหารจัดการพัฒนาแล้วก็ฟื้นฟูเนี่ยกว่า หก ด้านด้วยกันนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านแรกนะ เป็นด้านของการบริหารจัดการในการใช้ประโยชน์ในที่ดิน ด้านที่สองเนี่ยก็คือการแก้ปัญหาภัยแล้งและความมั่นคงของน้ำ ส่วนด้านที่สามเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับด้านของการพัฒนาคุณภาพน้ำตะกอนแล้วก็รักษาระบบนิเวศ ส่วนด้านที่สี่เนี่ยนะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของด้านการจัดการปัญหาน้ำท่วมแล้วก็อุทกภัย ส่วนด้านที่ห้านะก็จะเป็นเกี่ยวกับการพัฒนาแล้วก็ฟื้นฟูอนุรักษ์พื้นที่ต้นน้ำ และด้านที่หกเนี่ยก็จะเป็นด้านของการจัดการอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนจ้ะ
อย่างในช่วงที่มีฝนตกชุกเราจะมีการผันน้ำจากแม่น้ำหลักเข้าสู่บึงบอระเพ็ดของเราเพื่อเป็นการกักเก็บน้ำไว้ให้เกษตรกรได้ใช้ในช่วงหน้าแล้งด้วยและถือยังเพิ่มพื้นที่กักเก็บไม่ให้น้ำเนี่ยไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยามากเกินไปเพราะว่าจะส่งผลกระทบแก่ประชาชนในตอนล่างด้วย
โหดีมากๆเลยนะครับ นอกจากบึงบรเพชรจะให้ความสำคัญแล้วเนี่ยยังมีประโยชน์ให้กับประชาชนอีกด้วยนะครับ เอ้า โยม แล้วนี่มายืนยิ้มบ้าทำไมอยู่คนเดียวเนี่ย
ยิ้มอะไรเนี่ย
เอ้า เฮ้ย ผู้หญิงคนนั้นคือใครครับ หรือว่าจะเป็นคนนี้ครับ เอ้า นี่มันน้ำค้างนี่นะนี่มาที่นี่ได้ไงเนี่ย
นั่นดิหรือน้ำค้างมีฝาแฝดด้วยเหรอ
เดี๋ยวนะคะ น้ำค้างไหนคะพี่ หนูชื่อคะนิ้งค่ะ พี่จำผิดแล้วค่ะ
น่าจะไม่ใช่แล้วนะครับ
นั่นแต่
โอ้พี่ อย่าเศร้าไปเลยครับ เดี๋ยวถึงเวลาก็เจอคนที่ใช่เองครับ ไปชมวิวดีกว่าครับ
ใช่ ไป
Come on boy.
ไปนั่งเรือชมวิวบรรยากาศสวยๆจะฮีลใจเราเอง
โห ผมไม่คิดเลยนะครับว่าที่นี่จะสวยขนาดนี้ หุย ดูทางนู้นสิครับ นกสวยมาก อุ๊ย นี่ก็นกครับ
แซวเขา
โดนชลที จะตื่นเต้นเลยขนาดนั้น ก็บึงบรเพชรเนี่ยเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่ที่มีความสำคัญเป็นแหล่งเก็บน้ำฝนน้ำท่าแล้วยังรวบรวมในเรื่องของพืชพันธุ์และสัตว์ต่างๆอีกด้วยนะ เห็นว่าที่เนี่ยมีนกอยู่หลากหลายสายพันธุ์เลยแหละ
อืมทำไมล่ะครับ
ก็พื้นที่แถวนี้เนี่ยมีพืชน้ำเต็มไปหมดนี่ดูสิ พืชน้ำเนี่ยเกาะกันเป็นกลุ่มๆเขาเรียกว่าเกาะลอยแบบนี้นกชอบและที่สำคัญเนี่ยนะบริเวณริมบึงเนี่ยเห็นไหมมีทั้งป่าพุป่าละเมาะเนี่ยขึ้นอยู่ริมบึงเป็นจำนวนมากเป็นพื้นที่รอยต่อที่เชื่อมระหว่างระบบนิเวศทางน้ำแล้วก็ทางบกและที่สำคัญเนี่ยนะแหล่งตรงนี้ยังเป็นที่เพาะพันธุ์สัตว์น้ำเล็กๆให้กับแม่น้ำเจ้าพระยาอีกด้วยแล้วก็อย่างที่เราเห็นนี่นกเยอะขนาดนี้เป็นถิ่นอยู่อาศัยของนกหลากหลายสายพันธุ์เลยไม่ว่าจะเป็นนกประจำถิ่นแล้วก็นกอพยพด้วย
เพราะแบบนี้ใช่ไหมครับถึงต้องมีการบริหารการจัดการหลากหลายด้าน เพราะไม่ใช่แค่มนุษย์ที่จะต้องใช้น้ำจากบึงบรเพชร ยังมีปลานกและพืชพันธุ์ต่างๆที่จะต้องใช้น้ำในการเจริญเติบโตและก็ดำรงชีวิต
ใช่แล้ว เพราะว่าน้ำเนี่ยถือว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญเลยนะ ไม่ว่ากับคนสัตว์หรือพืชพันธุ์ต่างๆ
อืม เราดูสิถึงที่เนี่ยจะชื่อบึงบรเพชรฟังดูน่ากลัวเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเต็มไปด้วยความสวยงามมากมายเลยดูสิ มีธรรมชาติสวยงามขนาดนี้แถมยังเป็นที่พึ่งพิงของทั้งคนและก็สัตว์ เหมือนนี่ไงเหมือนต้นบรเพชรที่ภายนอกเนี่ยนะมีรสชาติที่ขมขื่นแต่ใครจะรู้ว่าภายใต้รสชาติที่ขมขื่นนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยสรรพคุณทางยาแล้วก็ประโยชน์มากมาย
โอ้ สุดยอดไปเลยครับพี่ฟอง ปรบมือครับทุกคน บราโว
โอ้โหพี่ฟอง ผมก็นึกว่าคำตอบจากนางสาวไทย
อืมถึงหน้าพี่จะได้แต่ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกอุ้ยพี่ขอโทษ
โอ้พี่แรงเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
เขินอะ เออชลธีเป็นไงฝึกงานจบสักทีนะเราอะ
<sighs> นี่ ผมจะฝึกจบแล้วใช่ไหมครับ
อยากอยู่ต่อเหรอ
ไม่อยู่ที่ว่าพี่ฟองเนี่ยจะเซ็นให้ผมผ่านหรือเปล่าแค่นั้นเองครับ
แต่ช่วงนี้ปากกาพี่ก็เหมือนจะหมึกหมดไงไม่รู้
หืมชลธีลองชมพี่ฟองว่าสวยสวยมากครับสวยลองชม
โอ้ไม่เอาเลยครับพี่โอม คำนั้นเป็นคำหยาบนี่นะ
โอ้ดีดีตกเรือเลยอืม
ส่วนมากพี่ฟองเด็กอ่ะเขาจะไม่ค่อยพูดโกหกพี่
เอ้า สองคนนี้เนี่ยพี่คะเดี๋ยวเอาสองคนนี้ไปปล่อยเกาะกลางน้ำเลยค่ะ
แล้วพี่จะกลับคนเดียวเหรอครับ
ก็ได้นะ
เอ้า
พี่มานพออกเรือครับ
ไปพี่
นี่คือทั้งหมดของรายการเราที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบภาคการเกษตรต้องติดตามไว้ได้เลยนะครับเพราะว่ามีทั้งสาระความรู้และก็ความสนุกปะปนกันไปในแต่ละสัปดาห์แต่ว่าวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนี่เลยครับสถานที่ถ่ายทำสวยๆแล้วก็อร่อยๆของเรานะครับนี่คือสวนเจริญผลองุ่นหวานบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนั่นเองนะครับ อร่อยทุกเม็ดเออสดทุกเม็ดเด็ดทุกพวงจะทั้งอร่อยจะทั้งเด็ดต้องมาที่นี่เท่านั้นเลยล่ะครับผมวันนี้นะฮะผมและทีมงานขอบพระคุณทุกคนมากๆที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าหกโมงเช้าทางไทยรัฐทีวีหมายเลขสามสิบสองกับรายการเกษตรนิวสามสิบสองกับผมหนุ่มเจียระวันนี้สวัสดีครับ